นะครับ ระวังแดงแดงนี่เหลืองงามยอดเพชร จาก ค่ายโคเพชรรุ่งเรืองน่านนะครับเจอกับ ฝ่ายน้ำเงินเจ้ามังกรเจ้าปัญญานะครับจากค่ายโคน่านอยู่นี่ชิงสามแสนครับ แดงจี้ไป แดงเคลียร์ไปยอดไปครับ แดงเคลียร์ไปแดงเคลียร์ไป แดงเคลียร์ไป หัวเนอหัวเนอ หัวเนอดำเกี้ยวมา ดำนี่ตาบอดข้างหนึ่งนะครับที่มาสัมภาษณ์วันนั้นนี่ ว่าตาบอดข้างหนึ่งแต่ว่า ชนะมาหนึ่งไฟนะครับตัวแดงนี่ไม่ ไม่วางดีเอ้ยเอ้ยแดงยุดแดงยุดแดงยุด แดงยุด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  เจ็ดเข่าดีๆนะครับเข่าดีทั้งคู่ แดงยุดแดงยุด ดำต้นมาดำต้นมา ดำเกียร์มา อ๋อแดงว่าใดแดงว่าใด แดงว่าใดอ๋อ ดำตั้งเข่าดักไว้นะครับตั้งเข่าดีนะครับ แดงจี้ไป ดำเกียร์ไป ดำเกียร์ไป แดงก็มีส่วนนะครับจะเป็นทางชนก็ มีมาหน้ามาหลังก็ เรามาดูกันครับ มีวันที่สองมาอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคน่านฟ้าผาสิงห์นะครับ ตำบลผาสิงห์ อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับจังหวัดน่าน เราจะไป เห็นเขาดีๆเขาตั้งๆนะครับ ราคาด้านรองราคาด้านรอง แดงกี้มาดำเกียร์ไป ตัวดำเนี่ยเขาถึงก้อนนะครับเขาถึงก้อนเขายาว เอ้ยแดงมาได้แดงมาได้ ออกมาหยอกนะตัวแดงนี่ออกมาหยอกนะครับหน้าร้องนะตัวนี้หน้าร้องนะ เกิดถอยๆมาตั้งเขานะครับเต้นเต้น ไอ้ดำเกียร์ไป ดำเกียร์ดำแควกดำเกียร์ดำแควก คู่ที่สามในรายการนะครับเป็นคู่เอกคู่แรกของวันนี้นะครับ มีลองมีลองนะครับ ราคามีลองมีลอง เฮ้ยเฮ้ย น่าจะตังนะครับน่าดูแล้วน่าจะตังจนครับออกมา ยกยกมาหน้ามาหลัง แดงจี้ไป ดำเขียวไปดำเขียวไปดำเขียวไปเบิร์นสามครับ ห้าลองห้าลองดำเขียวไป แดงเข้าข้าง ยังไม่ได้เดือยังไม่ได้เดือ แดงได้มา เอาละครับจนแล้วครับจนละ เฮ้ย อย่างกับเกิดขึ้นได้นะครับวัวชน เอ้ยเอ้ย ตั้งเขาดีนะตัวดำนี่เนอะ การบัตตกนะครับการบัตตก แดงจี้ไปแดงจี้ไปแดงเกียร์ไป แดงเกียร์ไป โอ้ยการพ้นเข่าแล้วครับตัวแดง ดำเกียร์ไป แดงดันไป แดงเกียร์ไป เนี่ยตัว ได้ๆกันนะครับ ครับอุปกรณ์วัวชนนะครับสามารถทักมาหาดีเพจได้เลยนะครับอุปกรณ์วัวชนทุกชนิด มันเข้า โคนเข่าพอดีนะครับเข่าตัวแดงนี่
พี่เลี้ยงผมไปแล้วครับพี่เลี้ยง
แดงจี้ไป แดงจี้ไป นำกับงัดส่วนมานะครับ เฮ้ยเฮ้ย แดงดำเกียร์ไป เฮ้ยเฮ้ย ดำมาได้ ปล่อยมาตั้งเขาไอ้ดำเกียร์ไป ตัวดำนี่เจ้าของผมว่าตาบอดข้างหนึ่งครับตัวดำนี่ ให้ตัวแดงนะครับสีไฟแดง ไอ้แดงคมไป เหมือนไฟเข้า ขาดขาดก่อนตัวแดง หรือว่าเป็นดิน จำเหี้ยไป แดงเข้าไปแดงเข้าข้าง แดงเข้าข้างแดงจุกไปเอ้าไปแล้วไปแล้ว
เยซีน้ำเงิน
แดงได้ไม่เดียวแดงได้ไม่เดียว เนี่ยเกิดขึ้นได้ครับ ลองก่อนได้เปรียบลองก่อนได้เปรียบครับ อ้าว สู้ครับมาสู้ น่าจะมีปัญหานะครับน่าจะมีปัญหา ไปละ แดงเนี่ยออกมาหยอกๆนะครับ ถอยหยอกถอยเล่นนะครับ อุปกรณ์วัวชนทุกชนิดนะครับ ทักมาหา ประวัติเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะตักไปในเพจนะครับอุปกรณ์วัวชนทุกชนิด สู้แน่นะครับสู้แน่ โอ้ ท่านรองทำงานแล้วครับท่านรองทำงาน ไฟติดแต่เจ้าเลยครับ โอ้ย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  ตีได้ครับบ่ผิดกติกาครับตีงอเจ้าของได้โอ้ไปเขาคาดกันครับตัวดำ ไฟดำ เข้าก็เข้าก็ ยังนะครับยังนะครับ ผ่านจะใกล้จมแล้วเนอะ น่าจะมีปัญหาครับแดงรอชูมือแดงรอชูมือ
จับบอลนะครับจับบอลเลย
แดงชนะเลยแดงชนะเลย